ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยใบงานนะคะ ตัวชี้วัดทดลองและจำแนกสารเป็นกลุ่มโดยใช้สารเนื้อเดียว โดยใช้เนื้อสารหรือขนาดอนุภาคของสารเป็นเกณฑ์นะคะ ดูตัวอย่างนะคะว่าคุณครูมีอะไรบ้างที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ให้นักเรียนพิจารณาสารใน กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็เอามาจำแนกลงในตารางค่ะ ที่เป็นสารละลายคอลลอยด์สารแขวนลอยนะคะ ซึ่งคุณครูได้เคยอธิบายคุณสมบัติของสารละลาย คุณสมบัติของคอลลอยด์แล้วก็สารแขวนลอยไว้แล้วนะคะในใบงาน 1.6 นะคะ นักเรียนลองไปย้อนกลับไปดูนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่ละชนิดนะคะเป็นสารที่มีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ อันแรกเลยนะคะ น้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลมนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ การทำน้ำอัดลมก็จะต้องมีน้ำมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำตาลถูกต้องค่ะไหมคะ มีสี ฉะนั้นมันเป็นการผสมกันระหว่างสารที่เรียกว่าตัวทำละลายกับตัวถูกละลายนะคะ ฉะนั้นน้ำอัดลมเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนที่ไม่คงที่ ฉะนั้นน้ำอัดลมก็จะเป็น อันที่1นะคะ หมายเลข1ครูจะเขียนให้กรณีเป็นสารละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนเอาไปใส่ลงในตารางเอง นมช็อกโกแลต นมช็อกโกแลต นักเรียนสังเกตเห็นว่าอนุภาคของช็อกโกแลตนะคะ หรืออนุภาคของ ผงช็อกโกแลตจะมีอนุภาคที่มีขนาดใหญ่ ฉะนั้นเมื่อตั้งทิ้งไว้จะตกตะกอนนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ตั้งทิ้งไว้ตกตะกอนก็คือสาร แขวนลอยนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็คือหมายเลข 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ ด่างทับทิมค่ะ หรืออันนี้เขาเขียนว่าน้ำด่างทับทิมนะคะ แสดงว่าต้องมีการผสม ด่างทับทิมนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งลงไปในน้ำ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราเรียกอย่างหนึ่งว่าสารละลายด่างทับทิมค่ะ ฉะนั้นก็จะอยู่ใน สารละลายนะคะ หมายเลข1 ต่อไปแกงจืดนะคะ การทำแกงจืดก็มีน้ำ มีหมู มีซอสปรุงรส มีรสดีนะคะ มีผัก มีกระเทียม พริกไทย ฉะนั้น มันจะมีการตกตะกอนแน่นอน ฉะนั้นเป็นหมายเลข 3 อากาศนะคะ อากาศประกอบด้วยแก๊สมากกว่า 1 ชนิดนะคะ รวมกันด้วยอัตราส่วนที่ไม่คงที่ แล้วก็มีแก๊สที่มากที่สุดก็คือแก๊สไนโตรเจน ซึ่งเป็นตัวทำละลายนะคะ มีแก๊สออกซิเจนกับพวกคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เป็นตัวถูกละลาย ฉะนั้นก็จะอยู่ในหมายเลข 1 ทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองอันนี้เป็นโลหะนะคะ ผสมนะคะ ซึ่ง มีการผสมกันระหว่างโลหะมากกว่า 1 ชนิดนะคะ ในอัตราส่วนที่ไม่คงที่นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูเพิ่มเติมให้ว่ามีโลหะอะไรบ้าง ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหมายเลข 1 น้ำเชื่อมนะคะ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าสารละลาย น้ำตาลนะคะ มีการใส่น้ำลงไปในใส่น้ำตาลลงไปในน้ำนะคะ ก็เราเรียกว่าน้ำเชื่อมนะคะ ด้วยอัตราส่วนที่ไม่คงที่ กาวค่ะ กาวเป็นของเหลวสีขาวขุ่นตั้งทิ้งไว้ไม่ตกตะกอนนะคะ ฉะนั้นกาวอยู่ในหมายเลข 2 เจอหมายเลข 2 แล้วนะคะ น้ำยาล้างจานเป็นสารละลายนะคะ มีการเติมสีเติมกลิ่น เติมน้ำเติม สารซักล้างนะคะ ก็จะเป็นหมายเลข 1 น้ำแป้งสุกนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าสุก น้ำแป้งสุกนี้นะคะ จะเป็น สีขาวขุ่นตั้งทิ้งไว้ไม่ตกตะกอนค่ะ เป็นหมายเลข 2 แต่ถ้าน้ำแป้งดิบเป็นหมายเลข 1นะคะนักเรียน นมสีขาวขุ่น ตั้งทิ้งไว้ไม่ตกตะกอน น้ำแป้งดิบนะคะ เป็นหมายเลข 3 ค่ะ ตั้งทิ้งไว้ตกตะกอนค่ะ เพราะอนุภาคของแป้งมีขนาดใหญ่นะคะ ต่อไปน้ำยาบ้วนปากนะคะ มีส่วนผสมของ กลิ่นสีนะคะ แล้วก็เป็นพวกตัวยาแล้วก็น้ำนะคะ หมายเลข 1 น้ำโคลน อนุภาคของดินนะคะ ตั้งทิ้งไว้ตกตะกอนแน่นอน น้ำโคลนเป็นหมายเลข 3 กะทิสีขาวขุ่นหมายเลข 2นะคะ อันนี้น้ำแป้งดิบซ้ำนะคะ นักเรียนครูขอขีดทิ้ง น้ำเกลือเป็นส่วนผสมของน้ำนะคะ กับโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงนะคะ ก็จะเป็นหมายเลข 1 น้ำสบู่นะคะ เป็นหมายเลข 2 ค่ะ ขาวขุ่น น้ำสลัดหมายเลข 2 ขาวขุ่น นากนะคะ เป็นโลหะผสมเหมือนทองเหลืองนะคะ เหมือนทองเหลืองตรงนี้ ฉะนั้นจะเป็น สารละลายค่ะ หมายเลข 1 ฝุ่นควันนะคะ เป็นสม็อกค่ะ เป็น มีการ ถ้าฉายแสงเข้าไปจะเกิดปรากฏการณ์ทินดอน หรือเราเรียกว่ากระเจิงแสงนะคะ ฉะนั้นเป็นคอลลอยด์นะคะ นักเรียนไปดูเพิ่มเติมที่ครูเคยสอนไว้นะคะ น้ำหวานก็มีการเติมน้ำตาล เติมน้ำ เติมสี แต่งกลิ่นนะคะ ฉะนั้นน้ำหวานเป็นสารละลายค่ะ คาลาไมน์เคยใช้ไหม เวลาจะใช้ต้องเขย่า ฉะนั้นเป็นสารแขวนลอยนะคะ ตั้งทิ้งไว้ ตกตะกอน น้ำยาเช็ดกระจก ตระกูลน้ำยานะคะ น้ำยาบ้วนปาก น้ำยาล้างจาน น้ำยาเช็ดกระจก เป็นสารละลายค่ะ หมายเลข 1 โลหะสำริดก็จะเหมือนนาคเหมือนทองเหลืองนะคะ เป็น สารละลายค่ะ หมายเลข 1 แป้งมองเลยะก็จะเป็นแป้งที่คล้ายๆพวก แป้งดินสอพองนะคะ ตั้งทิ้งไว้ตกตะกอนนะคะ หมายเลข 3 น้ำยาล้างแผลนะคะ ขึ้นต้นด้วยน้ำยามาอีกแล้ว หมายเลข 1 ยาต้มสมุนไพรเคยเห็นไหมคะ มันจะมีเศษสมุนไพรนะคะ เศษตัวยานะคะ ตั้งทิ้งไว้ตกตะกอนค่ะ หมายเลข 3 ทิงเจอไอโอดีนอยู่ในรูป บางคนเรียกว่าสารละลาย ทิงเจอไอโอดีนนะคะ เป็นการผสมระหว่างตัวยากับน้ำนะคะ เป็นหมายเลข 1 มหาหิงนะคะ ก็เป็นยาเหมือนกันหมายเลข 1 ทองคำขาว อันนี้เป็นการผสมนะคะ ของโลหะมากกว่า1ชนิดนะคะก็จะเป็นหมายเลข1น้ำกระเจี๊ยบนะคะน้ำกระเจี๊ยบถ้ามีการกรองแล้วนะคะพร้อมรับประทานแล้วนะคะ มีการเติมน้ำตาลนะคะกรองเอาอันนี้ออกไปแล้วนะคะก็จะเป็นสารละลายหมายเลข1น้ำคลองนะคะน้ำคลองก็จะมีเศษใบไม้เศษหินเศษหญ้านะคะพวกตะกอนทั้งหลายก่อนจะนำมาใช้ก็ต้องกรองหรือแกว่งด้วยสารส้มให้ตกตะกอนฉะนั้นเป็นหมายเลข3นะคะ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหมายเลขอะไรบ้างนะคะก็ให้นักเรียน นำ หมายเลขนะคะไปใส่สารละลายตรงนี้นะคะจะใส่อันที่เป็นหมายเลข1คอลลอยจะใส่ตัวเลขที่เป็นหมายเลข2แขวนลอยจะใส่ตัวเลขที่เป็นหมายเลข3นะคะคุณครูก็ขอข้ามไปนะคะสเต็ปนี้นะคะ ให้นักเรียน เอามาเติมในช่องเองต่อไปนะคะจงอธิบาย สมบัติของสารละลายนะคะ จงอธิบายสมบัติของสารละลาย สารละลายนะคะก็ นะคะครูเขียนสรุปนะคะเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ ใส ไม่ตกตะกอน นะคะขนาดอนุภาคนะคะอนุภาค นะคะ เล็กกว่า10ยกกำลังลบ7เซนติเมตรนะคะเล็กมากๆเลยต่อไปสมบัติของคอลลอยนะคะก็คือ ที่ครูมักเน้นย้ำนะคะสีขาว ขุ่น อนุภาค เคลื่อนที่ตลอดเวลา เคลื่อนที่โทษทีนะคะ ตลอดเวลา นะคะไม่ตกตะกอน นะคะขนาดอนุภาคจะอยู่ระหว่าง10กำลังลบ7กับ10กำลังลบ4อันนี้คุณครูขอไปเขียนนะคะต่อไปสารแขวนลอยนะคะ อนุภาค ใหญ่นะคะ ฉะนั้น ตั้งทิ้งไว้เป็นไงคะ ตกตะกอน แน่นอนนะคะ ขนาดอนุภาคนะคะอนุภาค มากกว่า10ยกกำลังลบ4เซนติเมตรนะคะแน่นอนนะคะ เขาบอกให้เติมคำลงมาในช่องนี้นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆเส้นจำนวนที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะถ้าติดลบ ค่ามากจะมีจำนวนที่น้อยนะคะแถบนี้ ถ้าติดลบค่าน้อยคือติดลบ10กำลังลบ4ก็จะ มี ค่ามากนะคะฉะนั้นแถบนี้ก็จะเป็นแถบที่มีขนาดอนุภาคเล็กนะคะตรงนี้ก็จะเป็น สารละลาย นะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น ขนาดอนุภาคใหญ่นะคะตรงนี้ก็จะเป็น แขวนลอยนะคะ หรือใส่ว่าสารแขวนลอยก็ได้นะคะนักเรียน นี่คือสิ่งที่คุณครูอยากให้นักเรียนใส่คุณครูขอเพิ่มเติมนะคะถ้าสารแขวนลอยเนี่ยขนาดอนุภาคใหญ่นะคะจะ ไม่ผ่าน กระดาษกรอง นะคะแล้วก็ ไม่ผ่าน เซลโลเฟนด้วยนะคะเซลโลเฟนเป็นชื่อของกระดาษซึ่งใช้ตรวจสอบอนุภาคสารนะคะถ้าสารแขวนลอยจะไม่ผ่านเลยต่อไปถ้าสารละลาย ขนาดอนุภาคเล็กมากนะคะ ก็จะผ่าน กระดาษกรองแล้วก็ ผ่าน กระดาษเซลโลเฟนด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวกลางนะคะตัวกลางคอลลอยด์นี่ขนาดอนุภาคมันจะอยู่ระหว่าง10กำลังลบ4กับลบ7ฉะนั้น มันจะผ่าน กระดาษกรอง แต่ จะไม่ผ่าน กระดาษ เซลโลเฟนนะคะจะผ่านกระดาษกรองแต่ไม่ผ่านเซลโลเฟนนะคะตรงนี้จะเป็นตรงที่ชอบออกข้อสอบนะคะว่าถ้าเป็นอนุภาคของคอลลอยด์ผ่านกระดาษกรองไหมผ่านกระดาษเซลโลเฟนไหมคำตอบคือผ่านกระดาษกรองแต่ไม่ผ่านกระดาษเซลโลเฟนนะคะ ต่อมาค่ะดูอันสุดท้ายนะคะอันนี้เป็น ตารางนะคะซึ่งเป็นตารางของสารละลายเขาจะบอกว่ามีอะไรเป็นสารละลายบ้างเช่น น้ำเกลือเป็นสารละลายองค์ประกอบมีน้ำกับเกลือโดยมีเกลือเป็นตัว ละลายนะคะแล้วก็น้ำเป็นตัวทำละลายตัวละลายตรงนี้เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ตัวถูกละลายก็ได้นะคะ ต่อไปน้ำยาล้างตามีน้ำกับยาค่ะมียาเป็นตัวถูกละลายมีน้ำเป็นตัวทำละลายสังเกตว่าน้ำจะเป็นตัวทำละลายทั้งหมดนะคะตรงนี้จะเป็นน้ำทั้งหมด น้ำส้มสายชูก็จะมีน้ำกับกรดแอซิติกเป็นองค์ประกอบนะคะกรดแอซิติกนะคะหรือกรดน้ำส้มจะเป็นตัวถูกละลายค่ะมีน้ำเป็นตัวทำละลายน้ำเชื่อมก็จะมีน้ำกับน้ำตาลมีน้ำตาลเป็นตัวถูกละลายมีน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะข้อนี้ถามว่าจากตารางที่กำหนดให้น้ำเป็นตัวทำละลายให้นักเรียนยกตัวอย่างสารละลายในชีวิตประจำวันที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายมาอีก3ชนิดนะคะมาอีก3ชนิด มีอะไรอีกบ้างในชีวิตประจำวันของนักเรียน นะหรือจะเอาจากข้างบนมาตรงนี้ก็ได้นะคะนักเรียนเอาจากข้างบนตรงนี้มาก็ได้ที่เป็นหมายเลข1นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างมาเช่น น้ำยาถูพื้น ได้ไหม น้ำยาเช็ดกระจก นะคะ น้ำยาเช็ดกระจก แอลกอฮอล์ได้ไหมคะแอลกอฮอล์ แอลกอ ฮอล์ ล้างแผลได้ไหมคะ ได้นะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างให้ใครอยากยกตัวอย่างเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวก็คุณครูก็จะบวกคะแนนพิเศษให้นะคะคุณครูให้ยกมา3ตัวอย่างนะคะก็ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับใบงานเรื่อง การจำแนกนะคะ สารละลายคอลลอยด์สารแขวนลอยนะคะก็ให้ ดูนะคะจากตรงนี้คุณครูได้อธิบายขยายความไปแล้วนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยนะคะใครดูจบแล้วทำการบ้านจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อแล้วก็ห้องด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ